วันนี้จะพามาชมความหล่อของ พี่ บัวขาวนะครับ นี่คือ พลายแก้วบุญตานะฮะชื่อเต็มเขา เป็นพี่ชายของบัวขาวน้อยนะครับ แม่เดียวกันนะฮะแต่ว่าคนละพ่อนะครับ พ่อเขาคือพลายเบิร์ดนะครับ พ่อของ บัวขาวคือพลายเบิร์ดพ่อของ พลายแก้ว คือ พลายนิ่งหน่องนะครับ นะครับดูงาเขายาวมากครับ ช้างเชือกนี้อายุ เป็นพี่บัวขาวน่าจะ สามปีนะครับเห็นเกิดหกศูนย์ครับพลายแก้วเกิดหกศูนย์ แต่บัวขาว เกิดหกสามนะฮะก็จะตอนนี้ก็จะ เจ็ดปีแล้วนะพลายแก้วช้างเชือกนี้ ใหญ่นะฮะอนาคตไกลแน่นอน ตัวใหญ่โครงสร้างก็จะใหญ่นะครับ ดูขาดู ขางวงนะครับ ใหญ่ ครับ ใส่แยงขี่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เขาไม่มีควานนะก็คือ ก็เลย มัดไว้เฉยๆนะครับ ความหล่อดูความหล่อ สวยนะครับ พลายแก้ว ผนังดีนะครับ แต่ก่อน อ่า แต่ก่อนบัวขาวจะมัดไว้ตรงนู้นนะครับตรงสแลนสแลน ดำๆครับผ้าใบดำๆกลางคืนนะครับมัดตรงนู้นแต่ว่าตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วไปอยู่กับเราแล้วกลางคืนก็จะ ไปกลางวันจะมาวัดไว้ตรงนี้นะ นี่ครับเห็นโซ่ครับตรงนี้ บัวขาวจะมัดไว้ตรงนี้ มาอยู่ใกล้พี่เขา หลักของบัวขาวเก่านะครับ จะมัดไว้ นี่ก็พี่เขานะ พลายแก้วบุญตานะครับ หรือพลายแก้วเรียกว่าพลายแก้ว สวยฮะดูหน้าหน้างวงฮะดูหน้างวงดูมือ มือใหญ่มากครับมือใหญ่มือยาว แล้วแข้งขาใหญ่นะครับนะ ควานไม่อยู่ก็เลยไม่กล้าเข้านะครับ เราจะถ่ายให้ดูใกล้ดูหาง ขนหางยาวนะครับ ขนหางตัวใหญ่ฮะเจ็ดปี ถ้าได้ไปนี่ทำงานได้เลยนะฮะ พลายแก้วทำงานดูงวงใหญ่ ใหญ่เหมือนพ่อเขานะพ่อเขาพลายนิ่งหน่อง ใหญ่พลายนิ่งหน่อง แก้วก็ ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ หูกลมนะก็แล้วแต่ใครชอบไม่ชอบนะ ใครสนใจก็ลองมาจีบจีบสอบถามดูครับเห็นเจ้าของเขาบอกว่า จะปล่อยอยู่นะฮะแต่ไม่ทราบ ราคานะครับ เจ็ดปีนะฮะโตแล้ว ไอ้แก้วบุญตาดูงวงใหญ่ งวงเขาใหญ่จริงๆนะทั้งใหญ่ทั้งยาวงวงเขา ดูงาครับงา งาตรง ลงเลยนะงายาว ก็ขออาหาร ขออาหารครับ เราไม่ใช่ควานเขาเขาจะทำใส่เป็นธรรมดา งาข้างซ้ายรู้สึกว่าจะใหญ่กว่างาข้างขวานะครับ เหมือนแมวน้ำเลย เหมือนเขาเรียกว่าอะไรสิงโตสิงโตทะเลอ่ะสิงโตทะเลอ่ะ เนื้อหนังดูแข้งขาครับช้างเจ็ดปีนะฮะแต่ใหญ่มากนะครับดูมือยาวใหญ่ นะครับ ช้างเจ็ดปี อันนี้ทัวร์ได้แล้วนะครับเคยเห็นเขาเอาไป ไปฝึกน้องอยู่ ใส่แยงเข้าไปดูหล่อใหญ่เลยนะครับ หลังก้านกล้วยนะหลังโค้งไปก้านกล้วยนะครับ ที่ผมชอบมันชอบมือเขามือเขาหน้างวงเขาใหญ่มากนะครับ ใหญ่รูปหล่อ รูปหล่อนะฮะรูปหล่อมาก งาก็มาลุ้นเอาอนาคตจะออกมาข้างนอกไหมนะครับ พลายแก้วบุญตานะฮะ ก็ขออาหารจากเรา ความใหญ่ความหล่อของเขา ลูกพายนิ่งหน่องนะครับ ลูกพายนิ่งหน่อง ไม่รู้จะครับหรอก ลูกพายนิ่งหน่อง ดูความ ใหญ่ พี่ชายของพลายบัวขาวนะครับพี่ชายแม่เดียวกันเกิด ไล่เลี่ยกันนะยันหัวกันออกมาเลยนะฮะบัวขาวเป็นน้องสามปีนะฮะ ตอนที่เรามารับน้องก็อยู่ด้วยกันตรงนี้ครับรับน้องไป แต่ ให้แม่ย้อนไปดูคลิปหลังๆก็จะเห็น ถ่ายติดพี่เขาด้วยนะครับตอนที่มารับ บัวขาวไปก็ขี่ออกจากตรงนี้ครับแล้วก็เดิน เดินไปทางนี้ครับเดินออกไปเรื่อยๆพี่เขาก็จะมัดไว้ตรงนี้ครับร้องหากันนะครับติดกัน ติดกันกับน้องเขา เดี๋ยวมาถ่ายความรอไม่ได้เจอจะปีหนึ่งแล้วนะครับ ใกล้จะปีแล้วก็เลย มาดู คิดถึงก็เลยมาดู พลายแก้วบุญตานะฮะ อ่าเขาสวยนะครับ สวยมาก ใหญ่ความใหญ่นี่ ช้างเจ็ดปีนี่ความใหญ่ไม่เป็นรองใครนะครับ งวง มือก็ใหญ่ขาก็ใหญ่นะ หุ่นใหญ่ ดูครับดูงา งานี่แค่เจ็ดปีนะขนาดนี้ ไม่ต้องสืบนะอนาคตไกลแน่นอน ล่ำแน่นอนเนี่ยอนาคต ครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับต่อไปเราก็จะไปหาบัวขาวแล้วนะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ